สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมอบในเกม Command and Conquer Generals ในคลิปที่ 3 นะครับ ในครั้งนี้ก็จะมาลุยกันต่อกับภารกิจของ China เนาะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยแล้วกัน
General, we have a most critical situation. Another terror cell has infested the area surrounding the Three Gorges Dam. Enemy reinforcements now threaten our own valiant troops, including our agent, codenamed Black Lotus. Use any means necessary to halt this GLA advance and annihilate their soldiers.
รอบนี้มีแต่ให้ใช้ของแปลกๆเนาะอย่าง Black Lotus แล้วก็ไอ้รถขนคน รอบนี้มีมิกด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะโดนยำตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า แดมเหรอ แดมแปลว่าเขื่อนนี่หรือว่า โอ้ตายแล้วโดนยำตั้งแต่แรกเลยหรือ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ให้เราใช้ฐานนี้หรอกมั้ง โอ้ยพวกเรารีบหนีก่อนเร็วสละฐานทิ้งไป เราได้รับคำสั่งใหม่ สละฐานทิ้ง เราจะเคลียร์พวกมันในพริบตา
Destroy the dam. Flooding the valley is the only way we can stop the GLA now.
เดี๋ยวนะ
Hurry before the forces escape.
พี่ จะเอาอีกแล้วเหรอพี่ นี่มันเป็นเขื่อนประเทศไหนวะพัง3 รอบแล้วเนี่ยฮึ อยู่ไหนหรืออยู่นี่ใช่ไหม โอเคไปเลย Let's go ถล่มมันอีกรอบนึงพังกี่รอบแล้วเนี่ยนี่รอบที่3แล้วนะ โอ้โห เอาเผาผลาญมันไป อย่างน้อยก็ จิ้มจิ้มแป๊บเดียวก็มีรอยรั่วละ แล้วก็ถล่มมันซะ รึมเรียบร้อย เราเห็นฉากนี้กันมากี่รอบแล้วเนี่ยกวาดล้างทุกสิ่ง นี่เอาไปเลยเย็นสดชื่น สนับสนุนโดยแป้งเย็นตางูในช่วง
It was a terrible fight.
นี้
That should be the end of them.
With the dam broken, the water level is dropping. If the water drops enough, they'll be able to cross.
Mission
We need to build up more forces before the GLA cross the river.
Objective Destroy Geo แค่นี้เหรอ มีแค่นี้จริงๆเหรอ ทำไมมัน แลดูง่ายง่ายจังเลย น้ำท่วมอีกแล้ว กี่รอบแล้วเนี่ย ตรงนี้มี ไม่มันไม่มีคนใส่อยู่ข้างในใช่ไหมมันเอาออกมาให้แล้ว โดยอัตโนมัติเลย
What is it?
โอ้แต่ตอนนี้คือมองอะไรไม่เห็นเลยแต่รู้สึกว่า GLA เมื่อกี้มันบอกว่าอยู่ตรงข้ามแม่น้ำนี่ใช่ไหม แล้วยังไงต่อล่ะจ๊ะเราไม่รู้นี่จ๊ะ อะไรวะเฮ้ย พี่รีบเหรอพี่ โอ้ตายแล้ว ไอคน ไม่มีคนจรวดให้เลยเหรอ เอามันเนี่ยเอามันวุบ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 นี่ไฟเราแรงไฟเราแรง
Unit lost.
เฮ้ย
Building is complete.
ขอหน่อยสองคน สองคนก็เอาเฮ้ย
We have big plans.
แล้วก็ขอฐานใหญ่หน่อย
Nice location.
รึบขึ้นมา ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้ว
We will defend this territory. Let's pick up some goods.
I'm listening.
แล้ว Black Lotus ให้มาทำอะไรวะเนี่ย ดูถ้าจะไม่ได้ใช้งานเลยเพราะมันบอก Destroy GLA Base
Let's pick up some goods.
ทำไมวะให้มาทำไมอ่ะ
What is it?
ยึดเหรอจะยึดอะไรวะมีอะไรให้ยึดเนี่ยเรามองเลยไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงมันอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้มีอะไรไหมมี ตะบึ้มตะบึ้ม
Build orders complete, sir.
โอเค ขอเรดาร์ดูเลย พี่
China has been generous.
ให้ไวให้ ไว
That's a good choice.
แล้วก็ขอรถไถคันหนึ่ง
The People's Army, we are the Red Guard.
คน
Moving now, sir.
ไม่สิเดี๋ยวขอคนจรวดอีกคนหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวพอได้รถไถเพิ่มผมก็จะจัดการซะ ซื้อซะให้เรียบร้อย
Next up, the front line.
Building is
Upgrade
ไอ้
complete.
complete.
รถนี้รู้สึกจะฮิว ไม่ได้ใช่ไหมรู้สึก
I build for China.
โอ้นี่เราอยู่ข้างบนเลยเหรอแต่เมื่อกี้มันก็มาข้างล่างนี่
Building the Chinese Empire.
ก็คือเราต้องกันทางนี้เหรอหรือยังไง
We will live in prosperity.
ก็ ไม่รู้อ่ะ แต่บึ้มเลยได้ไหมไม่ได้เว้ยถ้าเกิดเป็น มันเป็นสีดำๆอย่างนี้คือจะยิงใส่ไม่ได้ กะพลางตัวเลยสิ
Standing attention.
ฉลาด จี
Let's build.
เฮ้ยขอสัก หน่อยเฮ้ย
Building is complete. That's not a good spot. Try another. I am unable to build there.
ในเมื่อมัน ให้เราใช้มิกใช่ไหมเอาสักหน่อย
Nice location. We have big plans.
แล้วทางนี้
We'll tear through their armor.
เดี๋ยว มันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าวะ
Enemy tanks out there?
ก็ คือ
We are the Red Guard.
พอน้ำมัน เนี่ย ผมรู้สึกว่าทางมันเริ่มเปิดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
Fighting for the Red Army.
เฮ้ยผมคิดไปเองปะวะ
Built for China.
เดี๋ยวนะชักไม่แน่ใจแล้ว ผมชักไม่แน่ใจแล้ว น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
China has been generous.
เฮ้ยรีบมาตรงนี้ก่อนดิ
Sir, the GLA will be able to cross the river soon.
Construction built to spec.
Let's prepare a warm welcome for them.
Where is the battle? Fighting for the Red Army.
ว่าแล้ว
Big plans.
มันเป็นอย่างที่คิดเลยจริงด้วย ชัดเลย
It will look
Yes,
อย่างนี้ชัด
real nice when
moving now, sir.
เลย
it's done.
คน
China's rocket soldier.
ดูเลยคน ขอลำหนึ่งสิ โอ้รู้สึกว่าไม่มีให้อัปเกรดเกาะป้องกันมิกด้วย
Construction built to China.
โอ้
Nice location.
คนใส่เข้าไป คน
Defenders of peace.
บังเกอร์อันเดียวก็น่าจะเอาอยู่มั้ง
Dragon tank adjusting gas valve.
ไม่รู้ว่า
China's needs.
อยู่แน่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทางเปิดแล้ววะเฮ้ย
Dragon tank. Keep it steady.
ดราก้อนแทง
Adjusting gas valve.
ประกบข้างเลย
Maintain a smooth ride. Stable.
เดี๋ยวเราจะคอยเผามัน
Keep it steady.
Let's build.
มิก
Aircraft standing by. Altering course.
Aircraft standing by เปิดให้หน่อยสิมองแล้วไม่เห็นเลยเนี่ย
China's Air Force. Build orders complete, sir.
มีอะไรบ้างวะ
Altering course.
โอ้นี่ไง
Heading confirmed. Setting new course.
กลับก่อน
MiG en route.
The water level has dropped.
ใช้ Black Lotus ยึดได้ปะ หรืออ่านยึดได้ด้วย
The GLA are crossing the river.
That's right.
Everything ready here.
มาแล้วเว้ย
Let us get closer.
มาแล้วเว้ย มาแล้ว
The earth will burn.
โดนฐานตัว เองไหมเนี่ยเอาโดนอีก
General, our base is
เว้ย
Level set.
under attack.
โดนฐานตัวเองอีก
Adjusting gas valve.
ง่าวจริงชีวิตฉัน
Level set.
Have big plans.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายุ่งกับเราอย่าไม่ไอ้เนี่ย โอ้ย
Unleash the firestorm.
ทำไมมันต้องโดนตัวเองด้วยไม่เข้าใจ
Moving volatiles.
มาเข้ามาเลยหนู ไอ้หนูเข้ามาไอ้หนู โดนมั้ยวะ โดนไหม ไม่เนาะ ฝากด้วยแล้วกันนะตรงนี้ อย่าให้มันถลำเข้ามาได้ มี
What is it?
อัปเกรดแบ็กนาปาล์มป่าวะ ยังไงก็ช่างอะตอนนี้ผมได้รถไถเพิ่มมาคันนึงแล้ว ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองใช้มิกรัวๆดูนะแต่เดี๋ยวต้องเอาไปสำรวจก่อน นายคือเบอร์2ใช่หรือไม่ สำรวจให้หน่อยสิ
Setting
new course.
Black Lotus ยึดเร็วดีเหมือนกันเลยเนาะ
Watch my back.
ไม่ต้องรอ cooldown นานเหมือนคนธรรมดาด้วย
Standing by.
เปิดโลกให้หน่อยสิมองแล้วไม่เห็นเลย
Altering course.
ซื้อของถูกลงใช่ไหมเหลือ 1,080 ตรงนี้มี
Altering course.
โรงเก็บกล่องแล้วตรงนี้มันมีสะพานข้ามไหมเนี่ย
Is ours.
โอ้คุณหลอกดาวไม่มีอะไรเลยฝั่งนี้ ไม่มีอะไรเลย ทั้งนั้นเดี๋ยวไอ้รถไถเมื่อกี้ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมลงมา อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า อยากได้เพิ่มอีกสักคันหนึ่งอะ แต่แค่นี้ก็คงพอแล้วมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวมันก็โดนกันเองเนี่ย ไม่กล้าเสี่ยงว่ะ รถไถคันนี้ รอซ่อมอย่างเดียวไม่มีอะไร นะ มีให้อัปเกรดแบ็กนาปาล์มวะผมอยากรู้อะ อยากรู้ก็สร้างสิยากตรงไหน
A very good plan.
แต่ก็คันนี้ลงมาถึงหรือยัง
Big plan.
เราต้องการตังเพิ่ม ตังตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้เหรอ ข้างบนได้ไหมหลบๆหน่อย
China will grow larger.
Aircraft standing by.
มีอัปเกรดไหมเนี่ยอยากรู้มากเลยอะเรารออยู่มา มีอัปเกรดอะไรให้อีกไหม
Tactical fighter reporting.
กับดักเหรอ กับซ่อม
Build orders complete, sir.
เดี๋ยวนะผมยังไม่แน่ใจมี Black Napalm ด้วยเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยมรอบนี้เยี่ยม
Make in flight.
จัดไปเดี๋ยวเราอัปเกรด Black Napalm เสร็จสิ้นก่อน ขอ2คัน
China has been generous.
แล้วก็ตรงนี้มอบไฟฟ้าให้เลยลงหนึ่งอะไร ใครบังอาจเข้ามา โอ้แล้วมันเข้าได้ด้วยเลยนะตรงนี้โดนปะวะ โดนไหม ไม่โดนนี่ แต่ถ้าฐานนะโดนแต่ถ้ารถ Dragon Tank เหมือนกันไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อ ขออีกคันหนึ่งสิ รู้สึกมันมากเลยตอนนี้
Adjusting gas valve.
เผามันอยู่อย่างนี้แหละ Black Napalm เสร็จยังจ๊ะ Fire เราจะได้เปลี่ยนสี
Black napalm
รึมนี่ไง นี่ไง เฮ้ย ผมเอาซ่อมดีกว่าไหม ปึ๊บโอเค ดีมาก
For China.
ออกมา ขอเพิ่มอีกคันนึง มันไม่มีเสาสปีกเกอร์ให้สร้างด้วยว่ะ ใจร้ายจุงเบย แค่นี้พอละไอ้คันนี้เฝ้าอยู่นี่แหละพอ มาลงมาลงมาลงมาสัก3คันโอ้แค่นี้ก็อยู่แล้วเนี่ย เผาอย่างเดียวรอบนี้เผาอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย แล้วก็เดี๋ยวสนามบิน มันตั้งไม่ได้เลยเหรอ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้เลย โอ้ตำแหน่ง location ไม่ดีเลยวะ โอ้โห เฮ้ยตัวนี้จะตายแล้วเฮ้ย ฮึบโอ้โห โดนแม่งโดนจรวดสกอร์เปียน ปาติโท ไปซ่อมก่อนไป อัปเกรดซะให้เรียบร้อย นายคือเบอร์2และนายคือเบอร์3
We defend China's
ทัพที่3เตรียมตัวให้ดีเรามีแบ็กนาปาล์มพร้อมแล้ว
It's very hot in here.
ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ มันดูมันยังตามมายิงได้อีกเว้ย โอ้ ไอ้นี่เนี่ยโอ้แม่ง กัดไม่ปล่อยยิงเนี่ยมันยิงตั้งแต่ตรงนี้มันลากยาววืดไปถึงนู่นเลย มันไม่มีรถไอ้นี่ด้วยเหมือน ภาค Zero Hour ด้วยอ่ะ ไอ อะไรวะ ECM อ่ะไม่มีด้วย มาจัดหนักเลย เบอร์2เราจะไปสำรวจกัน นายคือทีมสำรวจ ไปด้วยกัน ดูซิมีอะไรมั่งแถวเนี้ย ไปดูมันหน่อย ถ้าล่วงก็ล่วงหมดอ่ะ
General, the GLA supply pile is sitting in the middle of the town. If we can cut them off from their supplies, they will be unable to continue the fight.
ก่อกวนก่อกวน ในเมื่อมันก่อกวนได้เราก็ต้องก่อกวนมันได้สิวะ
Strapped in and ready.
เบอร์5ไป
Copy that.
นี่เดี๋ยวมีตรงนี้เบอร์อะไรวะ เบอร์2เบอร์3อันนี้ก็ต้องเป็นเบอร์4สิข้ามเบอร์ไปได้ไงวะ พรึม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  เผาอย่างเดียวเผาอย่างเดียวเอาให้พินาศไปเลย
Command, we have crossed the river.
Adjusting gas valve.
มาลงมา จริงๆ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวผมต้องดูก่อนมันต้องมีอะไรที่มันสอยผมได้อยู่บ้างแหละ ผมคิดว่ามันคง ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นน่ะ หรือง่ายจริงๆ
We defend China's airspace.
เบอร์3อยู่นี่ใช่ไหม อ่ะลุยฟึบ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 
We have
โอ้ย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  แล้วตัวซ่อมผมไม่มีด้วยดิ
We will live in prosperity.
Storage tanks sealed. We are moving.
เดี๋ยวนะ ทำไมมันชอบมันรอบกัดไอ้นี่ผมจังเลยวะเฮ้ยเผาหน่อยเผาหน่อยเผาหน่อยคนมาคนมาคนมา เผามันไม่ต้องให้มันฆ่ามา ลงมาพี่ลงมา เอาไปเลย
Right. We are moving.
รึบรึบรึบ
Maintain a smooth ride.
อาจ
Pressure level set.
จะไม่ค่อยเหมาะในการ กำจัด
Moving volatile.
รถสักเท่าไหร่
Keep it steady.
แต่กำจัดคนนี่ยอดเยี่ยมมาก
Unleash the firestorm.
โอ้โหนี่มันสะพานแห่งเพลิงชัด
We defend China's airspace.
ๆสะพานแห่งเปลวเพลิง
Strapped in and ready.
Let's build.
ไอตัวนี้ก็จะตายแล้วใกล้เดี้ยงแล้ว
Of course.
มาเบอร์ 2 ทีมสำรวจเหมือนเดิม3
Aircraft standing by.
4 5เป็นหน่วยย้ำ เป็นหน่วยตอกย้ำ
We will live in prosperity.
ผมว่าผมซื้อได้อีกนะ
We defend China's airspace.
เบอร์2 มาต่อมาลุยกันต่อ
China's Air Force.
มีอะไรอีกไหมอ่ะ เอาเผารุ่มไม่แน่ไม่แน่
Objective sighted. Enemy on the ground.
เฮ้ยใครมีกระสุนเหลือหยิบกลับไปยิงดิ ฮึมนั่นไง
We have big plans.
ผมว่าผมซื้อได้อีกนะนี่ไงเนี่ยที่ยังมีอยู่
Nice location.
Give me a job.
Black Lotus มันให้เรามายึดเท่านี้ใช่ไหม
Is it clear?
ตะบึ้มตะบึ้มได้ยัง เนี่ยถ้าเขตตรงนี้ได้อยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกัน
Storage tanks sealed.
ไอ้พวกนี้มันจะรอดไหมเนี่ย
We have exhausted the
Pressure level set.
ซ่อมล้อไว้ก่อนเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว มันเข้ามาแล้วสะพานแห่งเพลิง โดนยิงอีกประมาณ2 ทีอะตาย
Aircraft standing by. Strapped in and ready.
เบอร์ 2โอ้โหแล้วนี่เบอร์อะไรวะเนี่ย2 3 4 5อันนี้เบอร์6แล้วเนี่ย
Building is complete. Let's build.
เยอะจริงอะไรจริง
That's a good choice.
มามันให้ใช้ก็ใช้เต็มที่หน่อย
Aircraft standing by. Setting new course.
เดี๋ยวขอเปิดโลกให้หมดแล้วกันนะตรงนี้ ไปเลย
Unit lost.
อะไรอีกล่ะ
Tactical fighter reporting.
Stable.
ตายอีกแล้วพังอีก แล้วโรงผลิตรถมันอยู่ไหนวะ
We defend China's airspace. MiG en route. Setting new course.
Here's their base.
นี่ไง เจอแล้ว
Finish them off.
Heading confirmed.
เจอฐานพวกแกแล้ว
Setting new course. Tactical fighter reporting.
เจอฐานพวกแกแล้ว
Altering course.
มีตัวสอนโอ้นี่ไง มีหนึ่
Attacking ground forces.
งแคมป์ รุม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  อย่าล่วงนะอย่าล่วงอย่าล่วงโอ้โห
Unit lost.
ตกทะเล
Tactical fighter reporting.
ไม่รอดอยู่ดี บึ้ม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 เอาไปเลย เบอร์ 3ปาดไป
Aircraft standing by. Attacking.
เบอร์
Strapped in and ready.
Construction is complete.
4 เอาเบอร์5 แถมไปอีกเอ้า
Aircraft standing by. Enemy on the ground.
จัดหนักจริงๆรอบ นี้
Tactical fighter reporting.
Unit lost.
Pressure level set.
โอ้ไอพวกนี้ก็มาไม่เลิกเลยเว้ย ไปเลยพวกนาย นี่คือทัพอากาศแห่งเปลวเพลิง รุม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 โอ้โหติดบ้าน ไม่คุ้มเลยวะ รุมรุมไอเจอ3ลำนี้ซ้ำก็ไม่เหลือแล้วเผาซ้ำ แม่เกือบมานิดหน่อยอีกนิดเดียวเอง
Unit lost.
เบอร์6เบอร์ 6 เบอร์6
MiG in flight.
เบอร์6เตรียมตัวสร้างใหม่
We defend China's airspace.
เบอร์2
We defend China's airspace.
เดี๋ยวนะขอ เช็คอินแป๊บนึงเบอร์ 4 เบอร์ 5โอเค
Aircraft standing by and ready.
China is under attack!
เฮ้ย เบอร์ 4 เฮ้ย
We defend China's airspace.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยเฮ้ย
Unit lost.
เบอร์ 4เฮ้ย เบอร์ 4เบอร์
Tracking target.
5 ย้ำไปเร็ว
Aircraft standing by.
ปกป้องฐานแล้วไว้
Tactical fighter reporting. Strapped in and ready.
ยิงสกัดพวก มัน
Attacking ground forces.
รึมรึม รึมรึมเผามันเผาอย่างเดียว
Target location confirmed.
เผาอย่างเดียวเผาอย่างเดียว
Making flight.
ดีนะมี
Enemy underground.
ลานจอดเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ จะได้แบบโหช่วยป้องกันได้เยอะ
Attacking ground forces.
เร็วเร็วเร็วรีบรีบเผาเร็วเผามันเร็วเผามันเร็วโอ้ยมาอีกบานเลยว่ะเฮ้ย
Copy that.
เผาป่าขวางทางมันไว้แล้ว รึมรึมนี่แน่รึมรึมตายตายตายให้หมด โอ้ยเยอะแยะจริง เบอร์6นี่คือเบอร์7
We have big plans.
พอแล้วมั้ง เยอะเกินแล้วเนี่ย
That's a good start.
แล้วตรงในนี้ไม่มีเลยเหรอ
Let's build.
ปะ กลับ
Our base is being attacked!
นั่นไงว่าแล้วเชียว ต้องโดนจนได้อะ
We defend China's airspace.
2 3 4 5 6 7 มาให้หมดเลย
We defend China's airspace.
เบอร์6อย่าอู้สิเรารู้นะเราเห็นนะจอดนิ่งเลยนะ
Aircraft standing by.
ไปมาบินว่อนวนกันมา เรามีเยอะเรามีเยอะ
Make in flight.
เดี๋ยวนะอยู่นะเบอร์2เบอร์2นายคือหน่วยสำรวจ
Make in flight.
หน่วยเปิดทางไปเลยบึ้ม
Make in flight.
เบอร์4เบอร์5ย้ำลงไปเบอร์6เบอร์7ย้ำลงไปอีก โอ้โหพุ่ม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 แม่สะใจจีจี เดี๋ยวรอบสุดท้ายมาให้หมดแล้วลงที่เดียวเลย ไม่มีเหลือแล้วนี่ ฐานมันดูไม่ค่อยใหญ่เลยเนาะ
I build for China.
เฮ้ยขอสร้างคืนก่อนเฮ้ยเราเสีย
Nice location.
บังเกอร์ไป
Make in flight.
เรียบร้อยเนาะพวกนายเตรียม บรรจุบอม ให้พร้อม
Build orders complete, sir.
We defend China's airspace.
นี่คือการลุยครั้งสุดท้าย
Make in flight.
2 3
Make in flight.
4 5 6 7 มารวมตัวกันให้หมด
China's aircraft standing by.
ทุกหน่วย ไป ดูในเรดาร์แล้วแบบ มาอะไรเยอะขนาดนี้ เต็มไปหมดเลย โอ้โหนี่มันสุดยอดแห่งมิก
We defend China's airspace.
ว่าไงจ้าว่าไง อ่ะ
China's aircraft standing by.
2 3 3 4 5 6 7 ลุยเลยฟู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 โอ้โห
Strapped in. We defend China's airspace.
หมดไหมเนี่ย มีอะไรเหลืออีกอะ นั่นนะแน่มีสร้างไอ้นี่แถมอีก อ่ะไม่เป็นไร นั่นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกแกได้สร้างแล้วกัน เนี่ยผมชอบเล่นอย่างเงี้ยแม่งมันดี สะใจดี ซัดก็คือ ซัดตูมเลยอะ
Strapped in and ready.
บอม พร้อมไหมจ๊ะ
China's Air Force.
ปะไปเหมือนเดิม
Strapped in and ready.
3 4 5 6 7มา
Aircraft standing by. Standing by.
เหมือนเดิมมา
Standing by.
ตะบึ้มไม่รอละ พอละแค่ก็พอเหลือเฟือละ หายลำนึงเหรอ ไม่ใช่เนาะ ว่าไงจ้าว่าไง
Strapped in and ready.
ไป 2 3
MiG in flight. Aircraft standing by.
4 5 6 7 ย้ำตูมลงไป
In flight. Aircraft standing by.
รึง
There are no more supplies here.
จบแต่เพียงเท่านี้เหรอ
We are victorious.
โอเค จบก็ดี ก็ดีกว่ามีอันนู้นอันนี้ต่ออีก โอ้โห เป็นการเผาผลาญที่สะใจมากนะครับ นี่ขนาดแค่ภารกิจที่3เองนะ ก็โอเคนะครับผม สำหรับในครั้งนี้ ก็ผมคิดว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะสะใจผมดี และคือ ดูเหมือนว่าศัตรูจะไม่ค่อยมีตัวสอยเลย ผมว่ามันน่าจะยากขึ้นกว่านี้ ถ้าเกิดศัตรูมีพวกกอสหรือ แคมป์ยิงจรวดสอยอะไรเงี้ยมากกว่านี้ ก็คืออาจจะใช้เวลามากขึ้นนะครับ จริงๆครั้งนี้อาจจะใช้เวลาไม่นานมากกว่านี้ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าครั้งเนี้ย ตามความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่ แต่พอดีว่าผมแบบติดเล่นมากไปหน่อย โอเคนะครับ ช่างมัน โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้ากับภารกิจที่ 4 ของ China นะครับผม โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย